โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยกันนะครับผมวันนี้อยู่ผมนะครับ Fiw CH นะครับ วันนี้ผมก็ จะมาบอกทุกคนครับตอนนี้ผมดูครับ หนึ่งพัน ซับแล้วนะฮะตอนนี้ก็ แสดงความดีใจด้วยกับ ช่องผมนะครับตอนนี้ก็ หนึ่งพัน ซับแล้วจะทำอะไร ก็คือฉลอง หนึ่งพัน ซับผมก็จะ นี่เลยครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน นะครับ ก็จะทำ คิว แอนด์ เอ อี พี ที่สองนะครับ อี พี ที่หนึ่งผมได้ทำไปแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถไปดูกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูครับ Q นี่ครับ ผมทำไปแล้วนะครับ คิว แอนด์ เอ นะครับ นี่ครับ ทำไปแล้วนะครับ คิว แอนด์ เอ นะครับ ผมจะทำคลิปนี้นะครับผมคือให้ตอบคอมเมนต์มานะครับคลิปนี้เลยนะครับผมจะลงตอนนี้เลยเป็นเวลา เที่ยงคืนนะครับ ก็ให้ทุกคนสามารถมาคอมเมนต์ว่าจะถามอะไรผมมาได้นะครับผมจะ อ่า ทำ เรื่อยๆรอให้คำตอบมันแบบ ให้มีคนมาดูก่อนนะครับโอเค สามารถถามมากันได้นะครับโอเคครับผมวันนี้ก็ต้องขอลาไปครับสวัสดีครับ